อ๋อ มันมาจาก โอ้มันมาจาก รถไฟ
รถไฟดังออดแอดออดแอดแน่เห็นไหม สวยไหมวิวสวยมาก
แต่ว่ามันนั่งไกลอะ
นั่งเนี่ยเขาเรียกว่าไม้หมอนรถไฟ
ไหน
เนี่ยเขาเปรียบเทียบว่าเนี่ยหนึ่งไม้หมอนเท่ากับ หนึ่งชีวิตคนเลยนะ
ArmTum Family
สวัสดีค่ะ ArmTum Family วันนี้พานั่งรถไฟสายมรณะค่ะ
กาจาก
สาเหตุที่ทางรถไฟสายนี้ได้ชื่อว่าทางรถไฟสายมรณะ ก็เพราะว่าในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 กองทัพญี่ปุ่นได้เกณฑ์เชลยศึกฝ่ายพันธมิตร ได้แก่ ทหารอังกฤษ อเมริกัน ออสเตรเลีย ฮอลันดา และนิวซีแลนด์ ประมาณ 61,700 คนค่ะ และกรรมกรชาวจีน ยวน ชวา มาลายู พม่า อินเดีย อีกจำนวนมากเลยค่ะ มาก่อสร้างทางรถไฟสายยุทธศาสตร์ เพื่อเป็นเส้นทางไปสู่ประเทศพม่า เพื่อลำเลียงอาวุธ ยุทโธปกรณ์ รวมทั้งกำลังพลค่ะ เพื่อจะได้ไปโจมตีพม่าและอินเดียต่อไป ซึ่งขณะนั้นเป็นดินแดนอาณานิคมของอังกฤษ เส้นทางช่วงหนึ่งจะต้องข้ามแม่น้ำแควใหญ่ จึงต้องสร้างสะพานขึ้น การสร้างสะพานและทางรถไฟสายนี้ เต็มไปด้วยความยากลำบาก ความทารุณของสงคราม และโรคภัย ตลอดจนการขาดแคลนอาหาร ทำให้เชลยศึกจำนวนหลายหมื่นคนต้องเสียชีวิตลง เมื่อสิ้นสุดสงคราม รัฐบาลไทยได้จ่ายเงินจำนวน 50 ล้านบาทเพื่อซื้อทางรถไฟสายนี้จากอังกฤษและทำการซ่อมบำรุงบางส่วนเส้นทางดังกล่าว เพื่อเปิดการเดินรถตั้งแต่สถานีหนองปลาดุกมาจนถึงสถานีน้ำตก ซึ่งอยู่ในความดูแลของการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ แต่วันนี้ครอบครัวเรานะคะ เลือกลงปลายทางที่ถ้ำกระแซค่ะ
ตรงนี้ยัง อันนี้ยังไม่ใช่ ถึงเขียนว่าถ้ำกระแซแต่ว่ายังไม่ลงตรงนี้
อยู่สะพาน
อันนี้เป็นรีสอร์ทค่ะ ถ้าเราอยากมาให้ใกล้อ่ะเราขึ้นแค่ป้ายเดียวอ่ะแค่ตรงเนี้ยนะ แนะนำมาตรงนี้ เดี๋ยวอิมจะเห็นแล้วนะ
นี่มันจะไปตรงนั้นแต่เหมือนกับ มันเหมือน
สวยเนอะเหมือน Free Fire เลย ตรงไหน
เส้น
กระโดดเหรอเป็นเส้นเส้นสลิงใช่ปะข้ามใช่ปะ อยากจะโง่หัวออกไป ตามดูนี่สวยนะ
ตรงนั้นมีรูปหัวใจด้วย แม่ตรงนั้นมีรูปหัวใจด้วย
ใช่ค่ะ
เราจะพักที่นั่นเหรอ
นู่นอันนี้คือ เขากำลัง
แม่เราไม่ได้พักที่นี่เหรอ
นี่มีคนที่เขาเดินมาด้วยค่ะเห็นภูเขาไหมคะเขา เจาะภูเขา
เหมือนความสุขแน่เลย
เห็นไหมอิม รถไฟดังออดแอดออดแอดแน่เห็นไหม สวยไหมวิวสวยมาก
แต่ว่ามันนั่งไกลอะ
นั่งไกล กลับได้นี่ที่เขาเดินกันนะตุน
ไม่น่าเดิน รถมาก็ไม่
มันมีความออดแอดออดแอดเหมือนกันนะ
70 ล้านจะมา
นี่เรานั่งพักตรงนู้นได้นะคะมีที่กินข้าว
เฮ้ยทำไมน้ำเป็นทางงั้นนะอาม ดูดิ เห็นปะ
น้ำเชี่ยว
เหมือนเป็นลายเลยอ่ะ
แม่มันเหมือนทะเล
bye bye อิม bye bye ลุงดิลุงเขา bye bye ฮัลโหล
ถึงแล้วอะ
มันอ่านว่าอะไร
ครัวถ้ำกระ
บอกลงมาซื้อเลย
เนี่ยพี่เนี่ยอิมเห็นพระเห็นไม้หมอนไหมเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าไม้หมอนรถไฟ
ไหน
เนี่ยเขาเปรียบเทียบว่าเนี่ยหนึ่งไม้หมอนเท่ากับ หนึ่งชีวิตคนเลยนะ เพราะว่าเขาใช้คนทำค่ะ
เขาทำมาจากหินเหรอ
ใช่ค่ะเนี่ยคนเป็นคนทำไว้ ไปเดินกันค่ะ
ที่นี่เป็นถ้ำขนาดเล็ก ภายในถ้ำเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ สถานที่แห่งนี้เคยเป็นที่พักของเชลยศึกเมื่อครั้ง
เดี๋ยวไปสิคะยังหาห้องน้ำไม่เจอ
สร้างเส้นรถไฟสายมรณะไทยกับพม่า สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
สาธุหลวงปู่ชีวกะโกมารภัจ
ขอให้เราสุขภาพแข็งแรง
แข็งแรง
หากครอบครัวใดสนใจที่จะพาเด็กๆมาลองนั่งรถไฟ สามารถตรวจสอบเส้นทางเดินรถไฟจากลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ ซึ่งในค่ำคืนนี้ตรงกับงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ ครอบครัวเราจึงมีโอกาสได้ชมการแสดงแสงสีเสียงตระการตาในชุดการแสดงย้อนรอยโศกนาฏกรรมสู่สันติภาพค่ะ ซึ่งเป็นการย้อนรอยประวัติศาสตร์การสร้างทางรถไฟสายมรณะและสะพานข้ามแม่น้ำแคว งานนี้จะจัดในทุกๆปีเลยนะคะ ซึ่งภายในงานเนี่ยจะมีการแสดงคอนเสิร์ต มีนิทรรศการร้านค้าต่างๆมาจำหน่าย
นี่ร้านนี้ก็มีเฟรนช์ฟราย
แล้วก็มีแสงสีเสียงที่ตระการตามากๆเลยค่ะ
อันนี้คือเขาจำลองว่าสะพานจะหักไง เนี่ยสะพานหักแล้วพังนะ
จำลองด้วย
เก่งเนาะ
เครื่องบินมาระเบิดสะพานในเมม
ทำไมเครื่องบินใจร้ายอ่ะ
เขาใจเขาสู้กันไงคะเป็นสงครามเห็นปะไฟไหม้สะพานเลย
เรา เครื่องบินใจร้าย
โอ้โหเก่งจังเลย
นับว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ค่ะ
เครื่องบินเข้ามาช่วย
ถ้ามีโอกาสหาเวลากันมาเที่ยวนะคะ
สวยค่ะลูกสวยมาก
สำหรับวันนี้ครอบครัวเราก็คงต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ArmTum Family